สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้คุณครูเราเจอเอ่อคุณครูจะมาพูดถึงหน่วยการเรียนรู้ใหม่เนาะอาทิตย์นี้เราเริ่มต้นหน่วยใหม่ก็คือหน่วยการเรียนรู้การสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงความหมายก่อน ความหมายของการสื่อสารก็คือการติดต่อนะคะ การติดต่อหากันจากจากต้นทางไปยังปลายทางเนาะลูกเนาะอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นการติดต่อสื่อสารสมัยก่อนก็คือการใช้จดหมายส่งจดหมาย เขียนข้อความส่งหากันนะคะอ่าเพื่อนของเราอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยลูกเราก็เขียนจดหมายหากันนะคะเนี่ยเราเรียกว่าการติดต่อสื่อสารหรือแม้แต่การพูดคุยกัน อ่าเวลาเราเจอหน้ากันทักทายสวัสดีกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารนะคะ วันนี้คุณครูพูดถึงความหมายของการสื่อสารก่อนเนาะการสื่อสารมีหลายแบบมากเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูว่าเด็กๆจะรู้จักเครื่องมือที่ใช้สื่อสารอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำ อ่ะดูนะ มีภาพปริศนาเทคโนโลยีนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่ขาดหายไปเนาะ อ่าแล้วก็เขียนตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ของภาพเนี้ย ลงในช่องว่างตรงนี้ให้มันเป็นภาพที่สมบูรณ์ ภาพตัวอย่างก็คือภาพข้างบนนี้เห็นไหมคะอาจจะเห็นว่าเด็กผู้ชายกำลังนั่ง นั่งดูอะไรอยู่นะ นั่งนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะเดี๋ยวดูก็มาดูทางนี้ อ่ะแล้วดูซิรูปที่หนึ่งน่าจะอยู่ตรงจุดไหน รูปที่สองจะอยู่ตรงจุดไหนหนูก็เขียนเลขไปเลยนะคะ ตามตามเครื่องตามรูปเลขาคณิตตรงนี้นะคะใบงานนี้ฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยแนะนำน้องๆในการทำใบงานด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเริ่มพูดเรื่องความหมายของการสื่อสารเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูว่าเด็กๆเนี่ยจะรู้จักเครื่องมือสื่อสารอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ